กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเป็นจังไดน้อพี่น้องเอ้ย นะครับ กับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องเนาะ กะบ่ได้สั่งความผิดหวังให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะ มีแต่พ่อใจดีเองเนาะพี่น้อง นะครับเนาะที่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับทั้งชุดฟัน ทั้งชุดเต็มพี่น้อง ชุดเต็มเขาเป็นไอ้ลาวพัฒนาออก42พ่อใจดีมี41เนาะ เขาออก58พ่อใจดีมี48พี่น้องกะผิดหวังบอกว่าผิดหวังพี่น้องนะครับ บอกว่าพ่อใจดีเฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอน งวดที่ผ่านมาบ่ขอแก้ตัว มีแต่สิแก้ไขให้พี่ให้น้องจัดหนักได้เลย วันพุธจัดหนักได้พี่น้องนะพ่อใจดีสิฟันให้จัดหนักไปเลย นะครับ ขอแก้ตัวบ่ได้ขอแก้ตัวได้พี่น้องขอแก้ไขแนวทาง นะครับ ขอแก้ไขแนวทางพี่น้องนะครับ พี่น้อง ได้ใช้โยกันแน่นอน นะครับ ภาพจากพ่อใจดีก็ยังมี6สำนักรองรับกับพี่กับน้อง นะครับ สมกับเจอ้อยแล้วเว้าอยู่พี่น้องนะครับ แนวทางของเจอ้อยเข่าบนล่างพี่น้องวิ่งเข่า2ตัวเลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่างจับคู่แตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงวดที่ผ่านมามีแตะลุดกับลุด เล่าเลยใจให้ขอแก้โตขอแก้ไขพี่น้อง เข้ามาทดแทนบุญคุณพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง นะครับสำหรับเจอ้อยมาเบิ่งกันหลังของเราก็ได้ตัวพี่น้องนะครับเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนพี่น้องวันที่29เด้อ วันที่29นะครับ วันที่นะครับ วันที่29เด้อ วันที่29มกรา นะครับ25นะครับ68เด้อ นะครับ ลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เจอ้อยก็ทำได้แล้วแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องลาวพัฒนา นะครับ แฟนคลับเจอ้อยก็คงสิบ่ทิมแล้วดอกบัดนี้นะครับ ลาวพัฒนาเจอ้อยพี่น้องแตกแล้วเด้อบนล่างนะครับ แต่ก่อนเราก็ฮิตดีๆแหละพี่น้องเรามาพลาดวังใดหนีมีแต่ วิ่งลูดเข่าพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง จับคู่บ่เข่าพี่น้องบัดนี้เข่าให้พี่ให้น้องก็เด้อสูตรเล่าสูตรใหม่เลยพี่น้องนะครับสูตรใหม่แล้ว ให้ติดตามเราเด้อกดไลค์กดแชร์ได้หลายพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นี่ก็ยังไงล่ะพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจพี่น้องให้กำลังใจกัน กำลังใจนั้นจังสิเกิดพี่น้องบ่ให้กำลังใจกำลังใจบ่เกิดเด้ นะครับ ผู้อยู่ในช่องก็กดให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง3 3 กับ 7พี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังพี่น้องมาดูย้อนหลังของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ วันที่27มกราคม2568พี่น้องนะครับลาวพัฒนาเจ๊อ้อยก็บ่สร้างความผิดหวังให้พี่ให้น้องสมกับเล่าว่าอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ไม่ได้แก้ตัวเด้อแต่มาแก้ไขให้พี่ให้น้องมีความสุขเอาเพิ่นสิเอาอัน ฟอร์มเพิ่นขึ้นมาพี่น้อง เพิ่นสิเอาฟอร์มขึ้นมาแต่เพิ่นเอามาแบบโหดอีหลีพี่น้องมาแบบบทล่างเลย นะครับเพิ่นเอาขึ้นมาโหดอีหลีนะครับแนวทางของเจ๊อ้อยบ่ธรรมดาพี่น้องให้ติดตามให้ตั้งใจบ่แตกต่างกันดอกก็พ่อใจดีนะครับบ่หนีกัน นะครับ สูตรทุกสูตรทุกอาจารย์ ดี ทุกสำนักแต่เพียงแต่ว่าสำนักใดสิเดินดีช่วงนี้ นะครับ พี่น้องครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยก็สร้างผลงานอันดีเยี่ยมยอดเยี่ยมให้พี่ให้น้องได้แล้วมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องวิ่ง4กับ8 4กับ8กับมาพี่น้อง บนออก4 2 2 4พี่น้อง จับคู่4 2 4 5 4 6 4 9 8 2 8 5 8 4 8 6ออก8 5ล่าง4 2บนพี่น้อง นี่แหละครับ สูตรที่เพิ่นเก่งพี่น้อง นะครับสูตรที่เก่งพี่น้องนะครับเนาะ ยอมรับพี่น้องนะครับ เมื่อที่ผ่านมาพ่อใจดียอมรับความพ่ายแพ้อีหลีพี่น้องของพ่อใจดีมี41พี่น้องนะครับเนาะ นะครับบ่แม่นว่าเอามานั่นได้พี่น้องบ่แม่นนะ ของพ่อใจดีมี41 48พี่น้องนะครับแต่มันออก8 5กับ2 4อย่างละ1แต้ม นะครับ ชุดฟันก็เลือกฟันโตที่หนามาที่สุดพี่น้อง ถ้ามันตัดเล่นถ้า2บ่มาคั่นมันก็เป็นหา4 4หาจังได๋มันก็ถือพี่น้องนะครับก็ว่ามัน กัน ก็ว่ามันกันมันขัดเรียบร้อยพี่น้องถ้าตัดเล่นก็หา8 5 7 5 8พี่น้อง นะครับอันนี้มันออกพี่น้องโอ้ สุดยอดที่เราพี่น้องก็คือว่าจัดสรรคัดสรรให้พี่น้องอย่างเต็มที่พี่น้องแต่มันไปคนละทางคนละทิศกันบ่เป็นหยัง พ่อใจดีบ่ขอแก้ตัวพี่น้องเพราะว่ามันพลาดไปแล้วหลุดคือหลุดเข่าคือเข่าเอาความจริงเว้ากัน พี่น้องนะครับ พ่อใจดีสิแก้ไข นะครับ จัดหนักเลยพ่อใจดีสิบอกฟันตัวเดียวเน้นเน้นพี่น้องนะครับ ฟันตัวเดียวเลย พี่น้อง วันพุธที่ผ่านมา จริงหรือไม่จริงนะครับตัดสินใจฟันตัวเดียวเลยน้องนัดเอาชุดเต็มไปแค่นั้นพอ นะครับ นั่นแหละพ่อใจดีเสียฟันตัวเดียว เม็ดเดียวเด้อ นะครับ ให้3ตัวเม็ดเดียวตัดเล่นเอาแค่นั้นพอ นะพี่น้อง ชุดเดียว นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องนะครับเจ๊อ้อยแล้วจับคู่ยังไง พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเรา นะครับเรามีดีแน่นอน นะครับนะ ครับ นี่คือแนวทางเจ๊อ้อยนะให้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่วันนี้พี่น้องนะครับเจ๊อ้อยจับคู่เด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ๊อ้อยจับคู่3 0 3 1 3 7 3 8 ชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สอง 7 1 7 3 7 6 7 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับแนวทางของเจ๊อ้อยกะ ผลงานของเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะ สุดยอดของนางเอกทั้งช่องพี่น้องนะครับผู้อื่นเขาเข้าแต่บนบ่บนกระล่างเพิ่นมาควบเลยพี่น้องสุดยอดของแนวทางนางเอกทั้งช่องสมก็เป็นนางเอกทั้งช่องอยู่หรอกพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราหลายๆพี่น้อง ช่วงนี้กลับมาแล้วเด้อ นางเอกทางช่องกลับมาแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ สุดยอด พี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อวันที่29มกราคม2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยด้วยพี่น้องเด้อ นะครับวิ่งบนล่าง3กับ7พี่น้อง30 31 37 38 71 73 76 78แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราหลายๆพี่น้องเด้อ นะครับ ให้กำลังใจเราพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ